วันนี้นะคะมาพามาติดป้ายนะคะอ่าอยู่อาคารนี้ค่ะ เป็นอาคารสำนักงานนะคะ นี่ค่ะ อาคารสีฟ้าๆตรงนี้เลยค่ะ อยู่ในซอยท่าเกษตรนี้เองนะคะ อาคารนี้ค่ะ ก็เข้ามาจากเส้นเพชรเกษมนะคะ เข้ามาตรงนี้นะคะ ประมาณ สามร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ ก็ห่างจาก MRT ตลาดบางแคเพียงประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ ก็เข้ามานะคะ ก็จะถึงนะ นี่ค่ะ ตึกสีฟ้านี้นะคะ เป็นอาคารสี่ชั้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ ด้านหลังเนี้ยค่ะ เข้ามาจากเส้นเพชรเกษมก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือแบบนี้นะคะ แล้วตอนนี้นะคะรั้วสีส้มๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะรั้วสีส้มๆเนี่ย ตั้งแต่บริเวณตรงนี้ไปเลยนะคะ ตั้งแต่จุดนี้เลยค่ะ ตรงสีส้มๆนี้นะคะ อ่ายาวไปถึงตรงประตูข้างหน้า พาไปดูนะคะ นี่ค่ะ ก็ให้เช่านะคะ เป็นพื้นที่นะคะ พร้อมอาคารตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ มุมนี้ค่ะ แล้วก็จะมีประตูเหล็กสีม่วงๆนะคะ แล้วก็ หน้ากว้างก็ประมาณ ยี่สิบเก้า เมตรนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นป้ายอยู่นะคะ มาถึงด้านหน้านี้เลยนะคะ ตรงนั้นเราก็ให้เช่าเหมือนกัน ตรงนั้นก็เป็นที่เปล่าเหมือนกันนะคะ ที่อยู่ตรงตีนสะพานนะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวเรามาติดป้ายตรงนี้ก่อนก็คือถึงประตูรั้วนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ อ่า เนี่ยค่ะ ตรงรถขาวๆจอดนะคะ เราให้เช่าถึงตรงนี้แล้วก็ลึกไปเลยนะคะ ลึกไปข้างหลังเลยอะค่ะ ก็เป็นตึกสีฟ้า สี่ชั้นนะคะ เดิมที่นี่เคยเป็นโรงเรียนนะคะ อ่า เป็นโรงเรียนพาณิชย์ค่ะ ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ มองตรงนี้ก็เห็นนะคะ ตึกสีฟ้าตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เป็นสี่ชั้นนะคะ แล้วก็ข้างในก็มีห้องเรียน ตรงนี้เราก็สามารถทำเป็นอาคารสำนักงานก็ได้นะคะ ในซอยนี้นะคะ เราสามารถไปทะลุออกเอกชัยได้ ก็เดี๋ยวจะไปออกถนนกาลปพฤกษ์ก่อน ถึงแยกสี่แยกไฟแดงก็จะไปออกกาลปพฤกษ์ อ่า พอถึงกาลปพฤกษ์ก็ไปทะลุถนนบางบอนหนึ่งนะคะ แล้วถึงจะไปออกถนนเอกชัยอะค่ะ นะคะ ก็เข้าออกได้หลายเส้นทางเลยนะคะ ในนี้เรียกว่าซอยถนนซอยบางแคนั่นเอง นี่คือนี่คือถนนบางแคนะคะ หรือที่เราเรียกว่าซอยท่าเกษตรอะค่ะ เข้ามาจากถนนเพชรเกษมเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ รายละเอียดของอาคารอีกทีหนึ่งนะคะ